สำหรับ EP นี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวใกล้กรุงเทพ พาไปเที่ยวคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น feel ธรรมชาติ พาไปแช่น้ำพุร้อนธรรมชาติ ที่บรรยากาศดีสุดๆ และไปกันต่อที่สวนสัตว์ที่มีกิจกรรมให้ทำมากมาย กับทริปเที่ยวราชบุรีสวนผึ้งแบบไม่ plan อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
ที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่
<laughs> ที่
ที่อะไรนะชิราคาวาโกะ
ชิราคาวาโกะสวนผึ้งนะครับ
สวนผึ้งเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ จะเป็นญี่ปุ่นออกแนวแบบชนบทชนบทหน่อย
ใช่ ก็คืออยู่ตรงก่อนถึงน้ำตกเก้าโจนนะคะ
ใช่
ใช่เดี๋ยว
เขาว่าที่เนี่ยมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ที่พักในตัวเดียวกันนะ
ใช่ เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
ครับ อุ้ยนั่นตัวอะไร
ทีนี้ เป็นพนักงานต้อนรับ ใช่ไหมลูก
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
เออมันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะมันเป็นคาราเมล
โอ้โห นั่น
อืมอืม
อร่อยไหมครับ
อืมมันเป็น เหมือนชานมไข่มุกอะ
อ๋อ
brown sugar
เป็น brown sugar
ใช่ อร่อย
งั้นราดเลย
นี่
ตัวบิงซูเขาดีไหม
ดีเนื้อเนียนมาก
อืม อร่อยเลย แม่เดี๋ยว
อิ่มแล้วค่ะทุกคน เอ้ย อร่อยมากๆก็
ถ้าเรามาญี่ปุ่นแล้วเราต้องไปไหน
ไปไหนอะ
เที่ยวไหนต่อ แช่น้ำพุร้อนดีกว่า
โอเค เดี๋ยวเราไปแช่น้ำพุร้อนกันนะคะ
อร่อยไหมที่เนี้ย
อร่อยนะ จริงๆเขามีแบบเป็นพวกกับข้าวเอ้ย อาหารแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เครื่องดื่มด้วยนะครับ
ใช่ครับ การบริการก็น่ารัก
แต่คือบิงซูเขาให้เยอะมาก
<laughs> จัดบ้าน
หนึ่งตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ทานน้ำร้อนบ่อครึ่ง
บอครึ่งโอ๊ยล้ม
บางคนอาจสงสัยว่าที่บ่อครึงมีน้ำพุร้อนด้วยเหรอ มีจ้ะ ไปเราไปดูกัน
เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างมีธารน้ำใส ตัวฉ มีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงรายขอบคุณมากครับ
เอขอบคุณนะคร
อย่าลืมผ่านมาทานน้ำร้อนบอกคึงัมา
บ
หยอดตู้กับพี่เขานะจ้า
แล้วเราก็จะมาแช่ บ่อน้ำพุร้อนกันนะ ห้ามแช่เท้าอ้าว น้องแต้ม น้องแต้มห้ามแช่เท้าแล้วเราต้องทำไงเนี่ย
เอาหัวลง
เอาทำไงนะ
หัวลง
ไงวะเนี่ย คนแล้วตรงเนี้ยเขาเคยเป็นเหมืองแร่เก่านะแล้วเขาไปขุดเจอตาน้ำร้อนเข้าก็เลยเกิดเป็นธารน้ำพุร้อนบ่อคึง นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะหยิบแร่มาให้ดูเลย คือตาน้ำร้อนที่เขาไหลมามันก็จะมีแร่มีอะไรมาปนมาด้วยนะมันจะมีประโยชน์มากเขาหยิบ ปึ๊บ นี่มาแล้วทุกคนดูดูดู ดูดิ
อืม
โห ดูดิใสปิ๊งเลยอ่ะ ดูดิเป็นสีแดงด้วยอันเนี้ย
เนี่ยเขาจะมีบ่อน้ำสองบ่อใช่ไหม
ใช่ครับจะมีบ่อน้ำสองบ่อจะเป็นบ่อบนกับบ่อล่างที่เราแช่อยู่เนี่ยจะเป็นบ่อล่างราคา30 บาทต่อคนนะถ้าเกิดบ่อบนน่ะจะเป็นเหมือนกับสระว่ายน้ำเลย อันนั้นจะ50 บาทครับแต่ที่เรามาแช่อย่างนี้เราอยากได้แบบ ความแบบธรรมชาติ <laughs> ก็คือต้นน้ำอันนี้จะเป็นน้ำผุด ที่เป็นน้ำแร่เลยเนี่ยทั้งหมดที่เราแช่อยู่เนี่ยจากตาน้ำผุดแค่นิดเดียวเองแล้วเขาก็เก็บเก็บเก็บกักกักไว้ คือที่นี่เขาเคยทำแร่เหมืองทองนะน้องเผื่อเราเจอก้อนทองสักก้อนหนึ่งกลับบ้านไปเราจะได้ รวย
อุ้ย ลูกหมาหรือลูกแมวน่ะ
ไหน เฮ้ยลูกหมาน้อย
ว้ายไอ้ตัวน้อย จังเลย โอ้ยไม่ดูน่ารักขนาดนี้หรอก โอ้ยเขาหลงหรอเขามีแม่ไหมอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
สิงห์พาร์คสวนผึ้งครับ
สวนผึ้งไฮแลนด์
สวนผึ้งไฮแลนด์ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
เอ้
ก็คือค่าเข้านะคะ150
ย
บาท แล้วก็จะมีตั๋วแลกน้ำดื่มสิงฟรี1
ใช่
ขวด
เราได้น้ำดื่มสิงห์ฟรี1ขวดนะครับ
โอเค
และก็ที่นี่นะครับตอนนี้เขามีข่าวมาว่า มีลูกยีราฟคลอดใหม่1ตัวจริงๆแล้วอ่ะก็ตัวที่2แหละแต่ว่าตัวแรกอ่ะเขาไม่รอดแต่ว่าตัวนี้เขาบอกรอดเราไปดูกันโอ้ทุกคน ครับเต็มเลย
ว้าว อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากตัวนี้สวยจัง
ตัวไหน
ตัวเนี้ย
เอาแล้วนะ ว้าว
อุ้ย
คนและเราก็มาเจอลูกยีราฟกันแล้วนะ นั่นไง นั่นคือเพิ่งคลอดนั่นน่ะ
หรอ
ก็คือน้องเป็นน้องยีราฟตัวแรกของที่นี่อายุ4 เดือนนะครับ มาตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย
เขากลัว
เฮ้ยกลัวน้องทำไมล่ะ
น้องไม่สบายไปขี้มูกเยอะเดี๋ยว
เขาป่วยแหละ ป่วยปะ
ไม่รู้เขามีขี้มูกอะ
ยีราฟนะครับทุกคน เป็นสัตว์ที่เท่มากเลยว่ะ ฮะ ดูดิพอเขาเดินกันเป็นฝูงๆไอตัวนั้นทำไมสีขาวขาว นี่คือลูกยีราฟ
เป็นตัวแรกของที่นี่
แล้วตัวอื่นก็คือแบบเอาเข้ามาเลี้ยงซื้อมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วพ่อแม่เขาคือตัวไหนอะ
นั่นน่ะสิ และนี่ก็เป็นโซน ของสวนญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่ามีหงส์ด้วย
จริงเหรอหงส์อยู่ในนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยทางนู้น ว้าวนั่นไง หงส์เต็มเลย
ไหน
นู่น
ร้องกระตักปะ โอ้โหสวยจัง
โอ้ ย โอ้ย
โอ้ยลูกเป็ดน้อย เจ้าเป็ดเจ้าเป็ด เจ้าเป็ด
โอ้ย
เจ้าเป็ด
เขาจิกวะเนี่ย
ไม่จิกขาเจ็บขาเจ็บโดดน้ำโอ้โห
อันนี้เป็ดเหรอ ดึง
โดดน้ำด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมาหาใครมาหา
โอ้โห โอ้ยหงเล่นน้ำ
ใครมาหา สวัสดีครับ แล้วบอกพี่ๆมาเที่ยวที่นี่กัน
ไปแล้วอ่ะปัง หาหงกันเถอะ
ป่ะ ที่ทุกคนสวยมากๆเลยอะ
อุ้ย นอนหลับ
อันนี้ก็คือแก๊งสันโดษค่ะ
นี่แก๊งนอนหลับ ตัวหัวเขียวสวยจัง
โอ้ นี่
ทำสวนที่บ้านแบบนี้บ้างดีกว่า
ว้าว
อันนั้นจะเป็นห่านเหรอเป็ดเหมือนกันเหรอ
ใช่ อุ้ยทำไมสวยจัง ทุกคน หงส์ ตัวใหญ่มาก
เขาลอยน้ำได้ยังไงเนาะ
นั่นสิ
แล้วคือขนเขาไม่เปียกเลย
เออขนเขาสวยมากเลยอ่ะ เขาสวยมากเลยอ่ะ
เขามีกี่ตัวเนี่ยหงส์อะ
เยอะมาก
นี่ก็หงส์ดูดิดูเขาแบบเหมือนแบบมีเหมือนเครื่องอะ เหมือนติดเครื่องอะ
เขาติดไข่ลานมันเนี่ย ว้ายน่ารักจัง
โอ้โห อุ้ยท้องใครร้อง
น้องหงเหรอ ของเขาไม่ใช่
ท้องหงร้องนะทุกคน
ว้ายสวยจังเลยลูก
โอ้โห
เอาตกใจตกใจตกใจ
โอ้ยโอ้ยเล่นน้ำเล่นน้ำ ดูดิเป็นคู่กันน่ะขนาดหงยังมีคู่เอ้าเฮ้ยดำน้ำ
แล้วอย่างงี้ โอ้ยโอ้ยถ่ายไม่ทันทุกอย่างมันอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปังเฮ้ย
โอ้ยอย่างดื้อเลย งง
งงเกิดอะไรขึ้น
จะถ่ายอะไรถ่ายไม่ทัน
ทุกตัวทำอะไรกันเมื่อกี้
เขาไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาวหรอก
อุ้ยที่รักเขามีลูกด้วยนะ
ลูกหงเหรอ
ลูกอะไรอ่ะ
ลูกเป็ดไง โอ้แต่หงตัวนู้นไงตัวใหญ่อะ
โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่กว่าอีกอ่ะ
ตัวนี้ก็คือมีปีก มีเป็นแบบปีกลอยน้ำด้วย โหน้องแต่ดูวิวนี้ดิ
อ๋อนี่เขากินข้าวกัน อุ้ยมุดอันนี้สวยมาก เขาใจดีไหมอะ
หงใจดี
แล้วที่เขาบอกว่าเป็ดมันชอบตามไล่จิกคน
คนไปแกล้งมันนะ
อุ้ย โอ้ ขนใหญ่มาก
หงดูเป็นพี่ใหญ่เวอร์
อืม
ดูหล่อมากเลยอะ แบบสง่านะเขาเรียกว่าอะไรอะสง่างามอะ
เขาถึงได้แบบ
ความหงอะ
เป็นสัญลักษณ์ของแบบ
ดูดิ
ความสวยงามเนาะ
ความสวยงามจริงๆเลยอะ รูปร่างรูปทรงอย่างสวย ยังไงในที่สุดเราก็เจอหอ zipline แล้วนะครับทุกคน
ไม่เอาเขาไม่กล้าลง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> เอานะทำใจนะจับดีๆนะ
สนุก
สนุกวะ
สนุก
เดี๋ยวเขาพา ทุกคนไปด้วยเอานะทุกคน
เอาเลย
มัน
ในความคิดอะคืออะไรวะ
ในความคิดคือแบบอยู่บนหอสูงๆแล้วก็
เออ
ลื่นลงมาข้างล่าง
เราก็ไปเดินตามหาเรื่องไก่
เดินตามหาโคตรไกลเลยทุกคน แม่ง อยู่ในสนามเด็กเล่น
นี่เราลงทางนี้เหรอ
โอ้ยมันจะรับน้ำหนักเราได้ปะวะ ฮะ ทุกคนมันสูงมากเลยอะดูดิ โห ครึ่งทางยัง อย่าพึ่งอย่าพึ่งทีละคน ถ้าเกิดมาแล้วเชือกมันโยกเงี้ยแล้วมันตกไง จริงๆแล้วตอนนี้เขาปิดแล้วนะทุกคนแต่เรายังมาเล่นอะไรกันอยู่
เออใช่
แต่เรามาเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
โอ้ไม่น่าลงมาทางนี้เลย เย้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย